กดพูดอย่างดีเก็บอย่างดีครับ ลืมกดถ่ายครับ <laughs> อันนี้ไม่ลืมครับ อันนี้กดถ่ายแล้ว รู้พูดอะไรไปบ้างครับเมื่อกี้ อันเก็บแล้ว อยู่ตรงนี้ครับ ละโงกเหลืองครับตรงนี้ 5 ดอกครับ เห็ดตะไคร้โพนนี้ครับ ดูไว้เมื่อวานครับ ดูไว้เมื่อวานกำลังขนาดนี้ครับ ก็เลยเก็บไว้วันนี้ครับ นี่ได้ดอกขนาดนี้ครับผม 1 วันผ่านไปครับ ดอกกำลังพอดีเลยครับ ออกอ้อมโพนเลยครับ โพนน้อยๆนะครับ โอ้ยตรงนี้3 จุ่ม4 จุ่มครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายนุแม่แซมซายแม่เอาบองโอนมิรักแฟนเห็ดทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาที่ป่าคะนาเหมือนเดิมนะครับ
เปิดคลิป
พามาตามหาตัวนี้ครับ เปิดคลิปด้วย อะไรนะ <laughs> เห็ดปลวกขาวจุ่มนี้ครับ เจอจุ่มเดียวครับเดินหารอบๆก็ไม่เจอครับ10 กว่าดอกอยู่ครับถึงไหมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ดอกครับ หมูจุ่มแรกแหวกหมานครับเต็มตาพูนตาเด้อครับ ปลวกขาวเนาะแบบนี้
ปลวกขาว
ถ้าปลวกจิกมันจะอันนี้ก่อนนี้หน่อย
มันไม่ใหญ่อย่างนี้ปลวกจิก
ติดรากไม้ อีกอันใกล้กัน ไม่ถึง
เจอราก
คิดว่าหมดแล้ว
เตียงน้ำมันนี้อะไร
นี่ครับจุ่มแรกครับได้1 กรัมเนี่ยครับ <laughs> เห็นละโงกเหลืองครับน่าจะเริ่มขึ้นอีกแล้วโอ้อีกแรบ แมงกินไปครึ่งหนึ่งครับ ทางนี้อีกดอกหนึ่งครับผม กำลังงามๆครับจื้อ
ก็ได้มือ
ละโงกเหลืองหมูน้อยๆตรงนี้ครับ ดอกกำลังน่ารักตะมุตะมิเลยครับ 5 ดอกครับตรงนี้ โพนนี้ขึ้น2 ดอกครับ <laughs> ส่งตัวแทนมา มาเจอโพนนี้ครับ ปลวกขาวครับ ดอกกำลังงามๆครับ 4-5 กระจุกครับ โอ้ยดอกสวยๆครับ กระจุกแรกก็ กี่ดอกไม่รู้ <laughs> ไม่ได้นับ นี่ครับ ครับไปดูกระจุกที่2ครับ กระจุกนี้ค่อนข้างบานครับ แต่ยังโอเคครับ จุกนี้ครับ2 ดอกครับ ขายาวๆครับ กระจุกนี้ครับ4 ดอกครับ เจอโพนนี้อีก2 กระจุกครับ บานนะครับตรงนี้ แต่น่าจะยังได้อยู่ครับ ตรงนี้อีก1กระจุกครับโพนนี้3 กระจุกครับคิดว่า2 กระจุก น้องตัวเอง โพนนี้กำลังจุ่มๆเลยครับ ได้งัดรัวๆอีก1 วันครับผม นี่ครับดอกสวยๆเลยครับ มาหมายเดิมครับ โพนใกล้ๆกันครับ ยังมีอันตุมๆให้เก็บอยู่ครับ
นี่สวยๆ
โอ้โหเจอตรงนี้ครับ เป็นแถวเลยครับดูครับ เปิดตรงนั้นดูสิ นี่อันนี้ด้วย นี่มาถึงนี่ครับ มาทางนี้ด้วยครับยังไม่ได้เปิดครับนี่ครับ นี่ครับน้อยๆเห็นหรือเปล่าครับ ไหนอะ นี่ครับ คนถ่ายไม่เห็นครับ มาทางนี้ด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ตรงนี้
นู่น
มาตรงนี้
โอ้นี่เหยียบบ้าง
มันยังเล็กอยู่ไม่ได้เยอะ ว่านกกี่เจียนแต่ว่า
นี่ละเอียด
เมื่อไหร่เด็กกิจลองหมดแล้ว มันคือ นี่ครับ นี่เหยียบแล้วครับ
นู่น
เจ้าของนี่แหละครับเหยียบ ดอกกำลังสวยๆครับ งัดยากนิดหนึ่งครับรากเยอะครับ ดูครับน้อยๆเต็มเลยครับ กำลังหัวกระสุนนะครับตรงนี้ ไม่หัวกระสุนครับมันแหลมๆมาแล้ว เย้ย <laughs> โดนกล้องด้วย ไม่ต้องเอารากยาวก็ได้เนาะ ไปตัดออกอยู่ดีแหละ ทำเวลาครับ จะได้มีเวลาเดินหาอีกครับ ติดอะไรเนาะ
รากมันเยอะ
ดูตรงนี้ครับ
เออ นี่ไปเด้อ
ชึบ เกิดตบแค่ไหนตัวนะตัวก็มีกายมาเป็นเนาะ ตรงนี้ครับถ่ายให้ดูอย่างนี้ครับ เพราะตอนงัดทุลักทุเลมากครับ
รากมันเยอะ มันขึ้นไป
นี่ครับ น่ะ ไปทางนู้นด้วยครับ กดพูดอย่างดีเก็บอย่างดีครับ ลืมกดถ่ายครับ <laughs> อันนี้ไม่ลืมครับ อันนี้กดถ่ายแล้ว รู้พูดอะไรไปบ้างครับเมื่อกี้ ยานุขนมเวียดจึง
មួយលងបី
รากยาวอยู่นะครับ แต่ว่า มันเอายาวเกินก็ไม่ได้ มัน ติดรากมาอีกทีนึง เนี่ย อย่างเงี้ย โอ้ดูโพนนี้ครับ บานเพอเวอร์อยู่ครับ ละโงกขาวครับ2 ดอกตรงนี้ครับ ละโงกก็เริ่มขึ้นอีกแล้วนะครับวันนี้ เห็นละโงกเหลืองเยอะอยู่ครับ ละโงกเหลืองครับตรงนี้5 ดอกครับ โอ้ฝนก็ตกนะครับตอนนี้ ฝนตกในป่าเลยครับ เสื้อกันฝนก็อยู่ที่รถครับ เรียบร้อยครับเปียกหมดครับ โอ้เห็ดตะไคร้ครับโดนฝนแล้วครับ เห็ดตะไคร้โพนนี้ครับดูไว้เมื่อวานครับ ดูไว้เมื่อวานกำลังขนาดนี้ครับ ก็เลยเก็บไว้วันนี้ครับนี่ได้ดอกขนาดนี้ครับผม1 วันผ่านไปครับดอกกำลังพอดีเลยครับ ออกอ้อมโพนนะครับ โพนน้อยๆนะครับ โอ้ตรงนี้3 จุ่ม4 จุ่มครับ
มาแล้วค่ะวันนี้เหมือน อันนี้ก็เห็ดปวกขาว
เห็ดปวกขาวครับดูครับ
ขึ้นตะกร้าอยู่ลายอยู่หมานอยู่อันนี้ก็
อันนี้ก็ครึ่
เห็ดรวม
งบนเป็นเห็ดตะไคร้ครับ
เป็นเห็ด ตะไคร้
ครึ่งล่างเป็นเห็ดรวมครับ
เห็ดรวม
เห็ดตะไคร้ไม่ค่อยได้ถ่ายครับเพราะว่าเก็บช่วงฝนตกครับ
ได้ยอดมาวันนี้ก็ถือว่าหมานนะจ๊ะ
มานะครับมานมากเลยวันนี้
หมานมากวันนี้
ครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้อยๆของพวกเราด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม แถมท้ายครับ end credit ครับ <laughs> อะไรจะตาดีขนาดนั้นครับขี่รถมาเห็นเห็ดปลวกข้างทางครับ ดูครับ นี่ครับทาง ขึ้นข้างทางนะครับดู ทั้งปลวกทั้งละโงกตรงนั้นด้วยครับ
ขายาวมาก งูขาด
ขายาวมาก
ขายาวแต่เอาไม่ได้มันติดเนี่ยติดรากไม้
แต่ไม่ได้ขา รากฝอยไม้เยอะ
เห็นไหม
อีกสองดอก จะสองจุ่มเลยครับตรงนี้ นี่ ขาใหญ่ด้วย ติดรากไม้
อันตึงๆอวบเลยจ้า
ครับไปดูอีกจุ่มหนึ่งครับ ตรงนี้อีกจุ่มหนึ่งครับ
1 2 3 4 5 6 ดอก
ตรงนี้ดอกอวบๆเลยครับ
โอ้ไม่นั่นขาไม่นั่นอีก
อวบๆขายาวๆเลยครับ
ขายาวเลยตรงนี้ เอาให้สุดนี่ เอาให้สุดโอ้ไม่ได้หรอกเจอรากไม้
ไม่ได้แล้ว
สุดแล้ว สวยงาม
อีกดอกหนึ่งตรงนู้นครับ
นี่ เรียกสัตว์โง่
เห็ดละโงกตรงนี้อีก4ไข่ครับ ใกล้ๆกันกับ เห็ดปลวกเมื่อกี้ครับ คิดว่าตัวเองทำเห็ดตกครับ ดูครับเห็ดปลวกขึ้นกลางทางเลยครับ ดูครับกลางทางรถเลยครับ ดูครับอันนี้รถเหยียบแล้ว อันนู้นเจอเตะหักผมเดินเหยียบหรือเปล่าไม่รู้ ดูครับ ขึ้นกลางทางเลยครับกลางจริงๆครับ คิดว่าตัวเองทำเห็ดตกครับเมื่อกี้ หักเลย
หักเลย คิดว่ามันนั่นแหละ เสียดาย
<laughs> เห็ดขึ้นกลางทาง ดูครับขึ้นกลางทางจริงๆครับดูครับ อันนี้ก็รถเหยียบนี่อีกอันหนึ่งเหยียบแบนแต่แล้ว เอารากมัน อุ้ยสองอันเลยครับ ดู
ขึ้นอย่างนี้เขาก็เหยียบแล้วเนาะ
อุ้ยสามอันสามดอกเลยดูโดนเหยียบ
ใครก็จะเห็น เธอเล่นขึ้นอะไรอย่างนี
กลางทาง้เลยเนาะกลางจริงๆอ่ะ